กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็วันนี้นะคะมาลงคลิปช้านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องไปดูพระมานะคะ ก็ ออกเขาเรียกว่าออกสนามจริงนะคะ ก็คือไปศึกษาแล้วก็ไปดูพระมาจริงๆเนาะก็วันนี้นะคะพี่มีพระมาให้เลือกหลากหลายเลยเก่าๆกุๆเลยนะคละกันมาเนาะพี่เนาะวันนี้นะคะก็เป็น โปรโมชั่นสิ้นเดือนเนาะพี่เนาะเดี๋ยว มีบริการส่งฟรีค่ะ บอกเลยติดตาม EP นี้บอกเลยราคาน้องแบบคัดมาให้พี่ๆเลยนะ ก็ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วแอดไลน์มาหาน้องได้ที่เบอร์โทรที่ด้านบนเลยนะพี่นะด้านบนหน้าจอน้องใส่ไว้ให้แล้วก็ EP นะคะจะอยู่ที่มุมซ้ายมือด้านบนเนาะพี่เนาะก็เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ วันนี้ค่ะมีพระสวยเดิมมาให้พี่ๆได้เลือกชม วันนี้นะคะอากาศดีมากอากาศดีทั้งวันคือฝนตกทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยจริงๆ ก็ วันทำงานเนาะสดใส ง่วงนอนกินกาแฟกันวนไปนะคะ ใครที่ทานกาแฟก็พยายามดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะแต่ถ้าให้แนะนำก็ทานเป็นกาแฟดำดีกว่าเนาะพี่เนาะไม่แบบเป็นกาแฟดำอ่ะเขาเรียกว่าอเมริกาโน่หรอน่าจะใช่เนาะแต่น้องๆไม่ทานกาแฟต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดผิด องค์แรกค่ะพี่ เก่าๆเลยวันนี้มีสมเด็จมา2องค์เนาะพี่เนาะ2องค์นะก็ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่น้องมาลงคลิปให้ทุกวันวันนี้อาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยเพราะว่าก็อย่างว่าแหละเนาะไปดูพระตามบ้านมานะคะพี่องค์นี้พี่เก่าๆเลยนี่ด้านซ้ายมือน้องเห็นเม็ดแร่แบบนี้เลยนะซูมมาได้เห็นชัดๆนี่อ่ะเห็นเม็ดแร่ด้านซ้ายนะนี่สวยเดิมค่ะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้เปิดหัวกันเลยพี่วันนี้วันที่30 กรกฎาคมแล้วพรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วอีก1วันหวยออกอีก2วันหวยออกแหละไวมากเลยเนาะในเดือนเนี่ย แต่หมุนกันควักเลยนะหมุนเงินกันควักเลยใช่ไหม <laughs> ก็พี่ๆท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันนะคะก็ขอบคุณยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันเนาะองค์นี้ค่ะพี่น้องเปิดหัวให้เลย สวยเดิมค่ะ ซูมไม่เห็นก็จะชัดนี่เห็นเนื้อเขียวๆเลยนะพี่นะเห็นเม็ดแร่เนื้อหามวลสารสวยมากพี่องค์นี้นะคะสวยทะลุซุ้มเลยพี่ดูนี่ องค์นี้นะพี่นะหมุนกันให้ดูชัดช้าๆ ถ้าน้องพูดไวไปหรือรูปภาพไม่ชัดรบกวนคอมเมนต์หรือไม่ก็โทรมาทักมาบอกกันได้นะองค์นี้ค่ะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งให้ฟรีถ้าโอนเลยแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะตามธรรมเนียมนะคะองค์นี้ค่ะพี่เปิดให้ที่500 บาทค่ะ เก่าๆเลยพี่500 บาท ไปกันต่อค่ะพี่เป็นพระสมเด็จองค์ที่2นะพี่นะ เนื้อหามวลสารสวยเหลืองอร่ามแบบนี้นี่ด้านข้างซ้ายมือน้องนะพี่นะ เนื้อเก่าถึงยุคเลยพี่อู้สวยทะลุซุ้มอ่ะพี่ดูนี่ สวยทะลุซุ้มเลยพี่ พระสมเด็จองค์นี้องค์ที่2นะคะ EP นี้ EP วันที่30นะพี่นะ EP วันที่30แคปรูปภาพพร้อมราคามาให้น้องได้เลยเนาะพี่เนาะแคปรูปภาพพร้อมราคาที่น้องแจ้งในคลิปได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อเอ้ยขอโทษครับ <laughs> ไปกันต่อเลยพี่มุมก้นนะคะมุมก้นไปกันต่อ มีสายเข้า โอเคก้นค่ะพี่ก้นเขาเป็นแบบนี้ด้านหลังค่ะพี่มีตราประทับนะมีตราประทับนะองค์นี้แบ่งให้ที่ ขอเนาะขอราคานิดนึงเพราะสวยมากเลยอ่ะพี่ดู องค์นี้มีมาองค์เดียวนะคะองค์นี้มีมาองค์เดียวขอ600นะพี่นะขอ600นะคะ600อ่ะแบ่งปันให้แล้วกันเนาะ วันนี้มาสายขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยก็คลิปน้องนะคะบางองค์ยังไม่ได้ปิดก็สามารถ ไปดูคลิปเก่าๆได้เนาะพี่เนาะไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้ค่ะพี่ จอบหลวงพ่อเงินค่ะเก่าๆเลยพี่องค์นี้ได้มาวันนี้เลยนะ ถูกใจไหมคะถ้าถูกใจรีบทักรีบโทรแอดไลน์กันมาที่เบอร์โทรที่หน้าจอค่ะสายด่วนสายตรงค่ะ0620890157นะคะส่วน ID Line นะคะจะเป็นเบอร์โทรค่ะพี่0992107401โทรมาได้ตลอดอยากรับสายอยากตอบไลน์อยากแพ็คพัสดุอยากส่งของให้กับพี่ๆเนาะพี่เนาะ องค์นี้ค่ะพี่เป็นจอบค่ะนี่เลยสวยเดิมนะพี่นะสวยเดิมนะ เก่าๆเลยพี่นี่ ซูมกันให้เห็นชัดๆคราบเขียวๆจมูกปากตานะคะก็ตามกาลเวลาเนาะพี่เนาะตามกาลเวลาตามการเก็บรักษานี่ตรงห่วงเขาจะมี ปิ้นๆแบบเนี้ย <coughs> องค์นี้ค่ะพี่ ขอ600นะคะขอ600นะราคานี้มีที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามนะพระของน้องเนาะก็ต่างวาระต่างที่มาถ้าไม่ทราบ องค์ไหนน้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพระอาจารย์ชุ่มนะคะพระอาจารย์ชุ่มเป็นคนปลูกเสกค่ะเก่าเดิมแบบนี้ล่ะ เนื้อทองเหลืองแบบเหลืองแต่ว่ามีแบบคราบดำๆเนาะตามการเก็บรักษาเนาะชาวบ้านเนาะพี่เนาะผู้เฒ่าผู้แก่อ่ะแบ่งปันให้ค่ะพี่องค์นี้ขอ600บาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ600บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วย พี่ๆบ้านไหนนะคะที่ ว่างเว้นจากการทำงานเข้ามาดูคลิปน้องได้เลยนะพี่นะนี่อ่ะให้ดูตาท่าน พิมพ์นี้จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นของอาจารย์ชุ่มเนาะพี่เนาะอาจารย์ชุ่มนะ ฝนตกแบบนี้ไม่ได้ออกไปไหนกันก็เข้ามาดูคลิปน้องโบบารมีพระเครื่องนะอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ทุกครั้งทุกครั้งที่น้องลงคลิปพี่ๆจะได้ไม่พลาดทุกๆ EP ที่น้องลง สนใจอยากเช่าบูชาพระองค์ไหน add ไลน์หรือสายด่วนสายตรงมาที่ได้เบอร์โทรที่หน้าจอเลยเนาะพี่เนาะเมมเบอร์ไว้ได้เลย add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวน้องส่งคลิปให้ทุกๆวัน ถ้ารำคาญแจ้งน้องได้เลยว่า น้องโบยังไม่ต้องส่งคลิปมาได้เลยน้องไม่โกรธน้องไม่เคืองนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาแล้ว น้องจะมีการส่งคลิปส่งลิงก์พระให้ทุกๆวันองค์ไหนสวยเดี๋ยวน้องส่งส่วนตัวเลย โอเคไหมเนาะพี่เนาะก็ถ้าข้อความน้องนะคะ ไปรบกวนพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ องค์นี้พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำเดิมๆเลยนะคะ พี่นี่ออกจากวัดท้ายน้ำเก่าๆเลยพี่องค์นี้เก่าๆเลยนะ เก่าพี่ ไม่ได้เก่าแต่ปากพระก็เก่านะคะ ไม่ได้เก่าเนาะไม่ได้เก่า องค์นี้ค่ะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะ วัดท้ายน้ำนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้สวยมากเลย องค์นี้ค่ะพี่ขอราคาเนาะ800ค่ะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดเราคุยกันได้ รับหลายองค์ต่อรองได้สายหลวงพ่อเงินน้องบอกเลยเราสายเดียวกันนะ องค์นี้สวยมากเลยพี่ ได้ไปไว้ครอบครองนะพี่นะ ของหายากหลวงพ่อเงินมีเยอะจริงค่ะ แต่ว่าแต่ละพิมพ์แต่ละ ปีไม่เหมือนกันนะพี่นะ องค์นี้พี่ออกจากวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนะพี่ สวยเดิมพี่นี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้ ขอ800เนาะ มีช่องน้องเท่านั้นนะคะ ช่องอื่นน้องไม่แน่ใจอาจขอไม่พาดพิงและไม่พูดถึงนะ ส่วนช่องน้องโบบารมีพระเครื่องซื้อขายกันด้วยหัวใจพี่ ซื้อพระกับน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์ด้วยความจริงใจค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ CF กันมานะ น้องบอกเลยว่าน้องเลี้ยงปลาบ่อยมากทำบุญบ่อยมากทำทานบ่อยมาก เงินส่วนนี้ แบ่งปันทำบุญทำทานค่ะ ไปกันต่อพี่องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะพี่เนาะวัดดอนยายหอมนะคะ พี่ปี2500ค่ะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเก่ามากพี่ องค์นี้67ปีแล้ว ตามพศเลยด้านข้างค่ะ เก่าๆเลยพี่องค์นี้ได้มาแบ่งปันให้เลยพี่ได้มาวันนี้เลยนะ ได้มาวันนี้เลย ขอราคานิดนึงนะขอ800นะพี่นะสวยมากองค์เนี้ย อารมณ์เนื้อนวะนะคะ พี่องค์นี้เนื้อนวะนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเอา อีหนูเอาไปแล้วกันเนาะอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะให้ราคายังไงก็เลยบอกว่าหนูเป็นพระบ้านป้าเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆเขา ราคานี้ค่ะพี่800บาท ถ้าชอบ CF มาได้ที่ 0992107401 มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่พระของน้องตรงปกแน่นอน 100% กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆยอดติดตามที่เพิ่มขึ้นน่ารักมากๆไปกันต่อเลยพี่องค์นี้ค่ะ พระอาจารย์ม่วงค่ะ เก่ากุค่ะ พี่เก่ากุสวยเดิมเนื้อแบบนี้เลยนะ สวยเดิมค่ะพี่อ่ะด้านข้างนะคะนี่ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะพี่นะด้านหน้าค่ะ ด้านบนมีแบบนี้ห่วงเป็นแบบนี้นะพี่เนาะพศ2472ค่ะเก่าๆลึกๆปีลึกมากยิ่งเก่ายิ่งเก๋ ยิ่งเก่ายิ่งกึก บอกเลยองค์นี้ขอ600จ้ะพี่ ราคานี้600บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะพี่เนาะ ช่องอื่นขายเท่าไหร่น้องไม่แน่ใจนะคะ แต่ช่องน้องบอกเลยแต่ละราคา น้องตั้งมาให้พี่ๆได้แตะถึงนะพี่นะ ราคาของน้องไม่สร้างบ้าน แต่สร้างอาชีพเนาะพี่เนาะเขาเรียกว่าสร้างอาชีพให้กันและกัน ต่อไปค่ะเหรียญประจำวันเกิด วันพุธค่ะ ใครเกิดวันพุธค่ะ วันพุธนี่ก็มีทั้งพุธกลางคืนพุธกลางวันนะพี่นะเหรียญค่ะพระพุทธสุทธิสาร อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะขออภัยด้วยนะพี่เหรียญองค์นี้ค่ะพี่เขาเหมือนจะเป็นเนื้อเงินนะแต่ด้วยความที่เขาอยู่มานานและการเก็บรักษาเนาะตามสภาพนะพี่นะตามสภาพเนาะ ก็ พี่ๆนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก็ องค์นี้พี่ เน้นเก็บรักษา เน้น เขาเรียกว่า เน้นเก็บอะเช่าเก็บ เก่ากึกแบบเนี้ยพี่อะเก่ากึกแบบเนี้ยขอ400เนาะอะแบ่งให้400 บาท ไปกันต่อเลยพี่องค์นี้ค่ะ พี่หลวงพ่อปานขี่เม่น เรียม กระไรเงินเป็นเงินเปอร์เซ็นต์น้องไม่แน่ใจนะคะ พี่จะเป็นสีออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าพระค่ะอ่ะนี่เลย หลวงพ่อปานขี่เม่นค่ะ พี่สวยมากมุมเป็นมุมแบบ1 2 3 4 5 6 7 8เหลี่ยมนะพี่นะขอบเป็นขอบแปดเหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะสวยเดิมนะคะ พี่สวยเดิมเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอพร้อมห้อยคอแบบนี้ค่ะ พี่พร้อมห้อยคอเลยขอ800นะพี่นะ ขอ800บาทค่ะหลวงพ่อปานขี่เม่นค่ะ พี่ บางพี่บางท่านบอกเปิดแพงมากเลย พี่ไปดูช่องไหนมาคะแล้วเกรดพระไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องของน้องพระบ้านค่ะ พระบ้านโอ้บางคนบอกโอ้แล้วแต่น้องถูกแพง อยู่ที่ใจค่ะพี่เนาะพี่เนาะราคาเช่าบูชาอยู่ที่พี่ศรัทธาแล้วกันนะพี่นะบางท่านบอกว่าโอ้ช่องน้องขายแพงโอ้น้องขายแพงน้องไม่ได้ขายสร้างบ้านเนาะพี่ก็ราคาคุยกันได้แอบกระซิบว่าราคาคุยกันได้นะน้องไม่ใช่คนแบบใจร้ายสารกรรมอะไรขนาดนั้น ไปกันต่อเลยพี่องค์นี้ค่ะ เป็น เนื้อเมฆพัดอะพี่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะน้องไม่ทราบพระแล้วก็ไม่ทราบที่แต่ว่าด้านหลังมียันแบบมีรอยแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ถ้าชอบถูกตาต้องใจนะคะองค์นี้เก่าพี่ เก่ากู่พิมพ์แบบนี้เลยนี่ได้ก้นนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันแอดไลน์มาได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้เลยเนาะ ก็ถ้าข้อความของน้องนะคะไปรบกวนต้องขออภัยด้วยเนาะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่เปิดกันที่500 บาท เนื้อเมฆพัดค่ะ ไปกันต่อนะคะพี่องค์นี้ค่ะ สวยๆเลยพี่ ลักษณะแบบนี้พิมพ์โบราณนะเก่าๆเลยพี่อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่พระพุทธชินราชไหมแต่ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะพี่นะองค์นี้ขอ300เนาะพี่เนาะ ขอ300 บาทค่ะเก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าจริงนะคะอ่ะดู สวยเดิมค่ะขอ300นะคะพี่ราคาก็ต่างกันแตกต่างกันออกไปองค์นี้พี่เก่ากุเลย เก่าจริงๆนะคะตามเนื้อนี่เป็นพระสองด้านนะคะหันหลังแบบเนี้ยเนี่ย น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบที่ด้วยพี่ขอที่400 บาทแล้วกันเนาะ ขอ400 บาทค่ะพี่องค์นี้องค์ที่12 EP สามารถดูได้ที่มุมซ้ายมือด้านบนนะคะ EP น้องลงไว้ให้แล้วแคปรูปภาพไม่ต้องกลัวว่าจะจำ EP ไม่ได้เนาะ EP วันนี้นะคะเย็นวันนี้วันที่30กรกฎาคมค่ะพี่30กรกฎาคมตอนนี้เป็นเวลา 5:47 กว่าจะได้ลงคลิปอีก ไปกันต่อพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะด้านหลังด้านหน้าเป็นแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลยพี่ลงรักมาเรียบร้อยแปะทองเรียบร้อยนะคะ ดูให้กันชัดๆเก่าๆนะคะพี่ สวยค่ะ มาวันนี้บอกเลยทุ่มทุนสร้างมากๆกลับมาปุ๊บอัดคลิปปั๊บ รับโชคทันทีนะคะก็ CF พระกับน้องไม่ต้องกลัวค่ะพี่น้องส่งของจริงตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนอาจจะแจ้งเลขพัสดุช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะพี่นะช่วงนี้ฝนตกองค์นี้ค่ะพี่ขอที่500 บาทนะขอ500ค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่เหรียญหลวงปู่โตค่ะเหรียญกระไหลเงินแบบนี้นะสวยเดิมค่ะด้านหลังค่ะเป็นตึก กรุงเทพมหานครหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะก็ด้านขอบเหรียญค่ะสวยๆแบบนี้เลย นี่เลยพี่หลวงปู่โต ท่านั่งนะคะมียันอยู่ด้านบนศีรษะนะคะพี่ เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 นะคะพี่องค์นี้พี่ขอ500นะพี่นะ500 บาท ไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้ก็หลวงปู่โตเช่นกันค่ะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะเก่าเดิมแบบนี้เนื้อหิ่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระอะไรน้องไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ขนาดเล็กน่ารักสามารถเอาไปเลี่ยมทองให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้นะพี่นะเอาไปเลี่ยมทองให้ลูกให้หลานให้ภรรยาได้องค์นี้ค่ะพี่ขอที่500นะพี่นะขอ500 บาท ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่16ค่ะพี่เสมาค่ะพระพุทธชินราชเก่ากึกสวยเดิมพี่องค์นี้นะคะด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นเนื้อตะกั่วพระพุทธชินราชค่ะเสมานะพี่นะเสมานะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชานะคะเช่าได้เลยติดต่อสายด่วนสายตรงมาได้ที่0992107401อันนี้เป็นไลน์นะพี่นะส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะ0620890157นะคะคนละเบอร์กันนะ พี่ๆท่านใดที่โอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะคะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดตามธรรมเนียมเนาะพี่เนาะเพราะว่ามีการชาร์จค่าส่งแล้วก็มีการชาร์จเก็บเงินปลายทางด้วยก็องค์นี้ค่ะเปิดกันเลย500ค่ะพี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันเรื่อยๆน้องไม่ได้เน้นสร้างบ้านเนาะเน้นสร้างอาชีพขายของแค่ว่า เป็นการเขาเรียกว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งแหละพี่ แต่น้องซื้อขายด้วยความจริงใจคุยกันด้วยความจริงใจโทรมาหาน้องได้เลยถ้าพิมพ์คุยนะคะอาจจะฟังมันไม่ได้เหมือนกันได้ยินเสียงกันถ้าสะดวกโทรมาได้เลยไม่ต้องเคอะไม่ต้องเขินค่ะน้องคุยง่ายอยู่แล้วนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่เป็นเหรียญ อุปชาอี่ค่ะหลวงพ่ออี่ค่ะพี่วัดสัตหีบนะคะวัดสัตหีบด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้2504นะพี่นะเหรียญเก่าๆเดิมๆเลยพี่ได้มาวันนี้เหมือนกันอ่ะด้านข้างค่ะ เป็นเหรียญแบบนี้พี่อ่ะสวยเดิมเลยสังคติท่านั่งนะคะ เป็นเหรียญลมดำดำดำน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะหน้าเหรียญก็ถ้าต้องการรูปภาพเพิ่มเติมหรือสีแสงอะไรแจ้งน้องได้เลยเดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้รูปของน้องพี่ไม่ต้องไปซูมนะน้องบอกเลยว่าน้องซูมไม่เห็นเม็ดแร่เม็ด เนื้อผิวหนังของแต่ละเหรียญให้พี่ได้เห็นกันชัดๆเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้ที่500 บาทนะ ขอ500 บาทเนาะพี่เนาะอ่ะแบ่งปันให้ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นเหรียญเช่นกันค่ะเป็นเหรียญรูปร่างลักษณะแบบนี้พระครูรุ่งค่ะพี่วัดท่ากระบือ วัดท่ากระบือเหรียญลมดำแบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นยันอักขระค่ะพศ2488 2484ขออภัยด้วยค่ะ2484นะพี่นะดำๆเก่าๆกึกๆแบบนี้เลย เก่าๆกึกๆแบบนี้ขอที่400 บาท แบ่งปันให้เลย ไปกันต่อพี่เป็นหน้ากระไหล่ทองแบบนี้เลย เป็นหน้ากระไหล่ทองมาแบบนี้เลยนะหลวงพ่อคงค่ะวัดบางกระพร้อมเป็นหน้ากระไหล่ทองแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังค่ะ สวยค่ะพี่องค์นี้เงาๆเลยนะนี่อะเนื้อนวะค่ะพี่องค์นี้ด้านหน้าเป็นกระไหล่ทองแบบนี้นะลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาค่ะสามารถมา CF ไปกับน้องโบบารมีพระเครื่องได้พระของน้องนะคะส่งทุกองค์ตรงปกแน่นอน 100% ค่ะซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แล้วเพียงแค่พี่โทรมาติดต่อมาแค่นั้นเองเนาะพี่เนาะก็องค์นี้ค่ะหน้านี้น้องขอ600นะพี่นะ ขอ600 บาทสวยมากมีองค์เดียวนะคะ ไปกันต่อเลยนะพี่นะเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะเขาเรียกเหรียญหยดน้ำหรือไม่ก็ไม่รู้เนาะถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะเอาตามที่น้องเข้าใจและถนัดแล้วกันนะพี่นะพระอาจารย์จงค่ะพี่นี่ด้านข้างซ้ายมือน้องเนาะขอบเหรียญนะคะห่วงเป็นแบบนี้เป็นห่วงกรวงนะคะพี่ด้านขวามือน้องค่ะ ด้านหลังค่ะพี่พี่บางท่านนะคะน้องขอรูปภาพเพิ่มเติมหน่อยขอมุมเสยขอมุมข้างขอตรงใบหูขอตรงนู้นขอตรงนี้ขอได้เลยพี่น้องไม่รำคาญนะคะเข้าใจการซื้อขายก็ดูให้ชอบดูให้ใช่เผื่อซื้อไปแล้วมันแบบโอ้โหปะเข้าน้องขึ้นมายินดีด้วยนะพี่นะก็อย่าลืมน้องเนาะขอแจ้งไว้ตรงนี้นะถ้ามันปะเข้าน้องเข้ามาจริงๆนะอย่าลืมน้องนะพี่นะองค์นี้ค่ะพี่พระอาจารย์จงค่ะ แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ วันนี้พี่เดี๋ยวองค์4องค์สุดท้ายนะจะแปลกตานิดนึงนะแปลกตาสำหรับน้องสำหรับคนอื่นน้องไม่แน่ใจนะคะอันนี้น่าจะเป็นสีผึ้งของหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่ มีรอยยันเลยพี่เก่าๆเลย ตามการใช้งานเลยนะพี่นะ เผื่อใครนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเก็บไว้ด้านในค่ะพี่เป็นนางกวักค่ะ น้ำมันแบบนี้ค้าขายดี มีเมตตาพูดจาบอกเลยว่าคนรักคนหลงก็สำหรับพ่อค้าแม่ขายหรือทำอาชีพแบบที่ต้องใช้การเจรจานะพี่นะนี่มา CF ของหลวงพ่อเดิมไปกับน้องเก่าๆเลยพี่ แค่มีติดตัวไว้บอกเลยว่า จึ้งมาก ดูนางกวักขึงขังมากพี่อันนี้น้องขอนิดนึงนะน้องขอราคานิดนึง น้องขอที่600 บาทราคาพี่ๆต่อรองได้แอบกระซิบว่าราคาพี่ๆต่อรองได้นะราคานี้น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดอันนี้เป็น ขี้ผึ้งของหลวงพ่อเดิมค่ะ เมตตามหานิยมนะพี่นะ บอกเลย พูดขายขายได้ซื้ออะไรราคาถูกได้เลย อยากได้อะไร อธิษฐานแล้วทาปาก ของแท้แน่นอนพี่องค์นี้นะคะ ตารับนี้ขอ800ค่ะ ไปกันต่อเลยพี่นี่ปิดตาแปลกที่แปลกตาไม่ทราบที่ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่รูปร่างลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะพี่นะ รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้เลยใต้ก้นค่ะ ลงรักเรียบร้อยนะพี่นะลงรักเรียบร้อยองค์นี้ขอที่500ค่ะ พระสายไหนน้องไม่แน่ใจนะคะขออภัยด้วยเขายาวแบบนี้ปิดตาหลังกุ่งหลังค่อมนะคะพี่เป็นแบบนี้นะมียันให้ด้วยลงรักเรียบร้อยเลยพี่แบ่งปันให้ค่ะแคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาได้เลยเนาะพี่เนาะ EP นี้นะคะสามารถมุมดูที่มุมซ้ายมือด้านบนตอนนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่30กรกฎาคมเนาะพี่เนาะน้องส่งของให้ทุกวันค่ะ F วันนี้ส่งพรุ่งนี้ F วันนี้ส่งพรุ่งนี้เนาะพี่เนาะ ไปกันต่อเลยพี่ เป็นพระน้องไม่แน่ใจว่าพระอะไรเช่นกันนะคะไม่ทราบที่ขออภัยด้วยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้พี่เป็นลูกกลมๆนะคะแต่ว่ามีการแบบแกะ ให้เป็นรูปพระสี่ด้านพระสี่ทิศแบบนี้นะแปลกตาดีนะคะพี่ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือพี่ทราบแล้วอยากไว้ได้ครอบครองอยากเช่าบูชาสามารถสายด่วนสายตรงมาหาน้องหรือแอดไลน์มาได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้พี่องค์นี้แปลกตามากเลยขอ500 บาทเช่นกัน500 บาทค่ะใครนะคะอยากเหมาถาดแจ้งน้องได้ พี่จะได้เป็น VVVIP ของน้องเลยนะพี่นะ ไม่ได้อัดคลิปนานกลับมาครั้งนี้น้องบอกเลยน้องมอบหัวใจให้พี่ๆทุกท่านเลย เพียงแค่โอเค อยากได้องค์ไหนแจ้งกันนะพี่นะ ไปกันต่อเลยพี่องค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะ ปิดตาค่ะพี่วัดระหารไร่นะคะรูปร่างลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะองค์นี้ค่ะพี่มีตาหลับให้เก่าๆเลยพี่ องค์นี้เก่าๆเลยนะตลับแบบนี้เนี่ยอ่ะคราบ นี่ให้ดูความตลับก่อนเก่าพี่เก่าจริงๆนะคะ นี่อ่ะ องค์นี้ค่ะพี่ได้ไปพร้อมตาหลับเลย สวยเดิมค่ะ <coughs> ด้านข้างซ้ายด้านข้างขวามือน้องนะพี่นะนี่ มือปิดหู ด้านหน้าปิดหน้าด้านซ้ายปิดหู ด้านหลังเป็นยันค่ะสวยมากองค์นี้เป็นเลี่ยมนะใต้ก้นเป็นแบบนี้นะเอาไปเลี่ยมนะสวยมากเลยพี่อ่ะองค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้ที่600ค่ะ600 บาทราคานี้ได้ไปยกตลับเลยนะพี่นะ600 บาทค่ะแคปรูปภาพเราทักไลน์มาเลยเนาะพี่เนาะพระของน้องนะคะตรงปกทุกองค์แน่นอน 100% การันตีตัวเองเลยพี่ ใครไม่เชื่อใจสามารถขอรูปภาพพร้อมบัตรประชาชนน้องได้ไม่ต้องกลัวนะพี่นะน้องส่งของให้ทุกวันตอนนี้ อย่างว่าแหละเนาะมิจฉาชีพมันเยอะชื่อบัญชีน้องนะคะจะเป็นแจ้งกันในไลน์แล้วกันเนาะ ก็วันนี้นะพี่นะชอบองค์ไหนสามารถทักไลน์มาได้ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะน้องมีพระมาให้เลือกชมทุกๆวันค่ะวันนี้อาจจะมาสายต้องขออภัยด้วยก็ ทุกที่ทุกย่านน่าจะฝนตกกันหมดนอนดูพระกันฉ่ำๆไปเลยเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านค่ะเดี๋ยวน้องรอ standby รับสายพี่ๆแล้วก็รออ่านไลน์อยู่นะพี่นะถ้าชอบองค์ไหนก็รีบทักรีบโทรกันมาสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ